ครับกะสวัสดีครับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ มื้อนี้ลุงทองสิพามา เบิ่งมันสำปะหลัง สามเดือนกับ มื้อนี้วันที่เท่าใดพี่น้อง <laughs> เนาะครับผมมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะผมกะสามเดือนกับสิบเอ็ดมื้อ เนาะครับผมนี่พี่น้อง สามเดือนสิบเอ็ดวันเนาะ ครับผมลุงทองก็สิพามาเบิ่งหัว เนาะครับใบเพิ่นกับว่าท่านได้ล่นได้พี่น้องเพิ่น เนาะครับผมใบเพิ่นยังงามเต็มเงาอยู่เนาะครับใบสำปะหลัง นะครับ ฟังนี่ลุงทองมาดึงใบออกพี่น้อง นี่ลุงทองดึงใบออกเนาะครับผม กะสิมาพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งหัวเนาะพี่น้องเนาะ เออว่ามันสามเดือนสิบมือนี่ มีหัวบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวแตกกิ่งกับแตกกิ่งพี่น้อง ตัวว่าท่านได้แตกก็มีเนาะครับผม ตัวแตกกิ่งคือไอ้ทั้งยอดเพื่อนเนาะครับเริ่มที่แตกก็มีนะพี่น้อง ก็แปลว่าเพื่อนลงหัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาโกยเบิ่งหัวกันเลยเนาะครับตัวนี้ นะครับ ลุงทองก็บ่ท่านได้ มาถอนหญ้าให้เพื่อนดอกลุงทอง ก็ที่บ่ท่านได้ถอนนี่ลุงทองย่านผลใหญ่มากเนาะพี่น้อง ย่านผลใหญ่มาลุงทองก็เลยบ่ท่านได้มาถอนให้หมด เพราะว่าหญ้าเอาจงไว้ก็มีประโยชน์อยู่เนาะพี่น้องก็คือเพื่อนที่ ซอยสับน้ำ บ่ให้มันเฮา เกิดการเน่าหัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ลองมาเบิ่งนี่สองเงาลุงทองปลูกที นี่ลุงทองย่านบ่เกิดลุงทองปลูกทีประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนนี่เลยพี่น้องนี่เงานี่ มาหาเงานี่นะครับผมนี่ ประมาณหกสิบเซนแหละ มาเบิ่งว่ามันปลูกหกสิบเซนระยะเม็ดคูณหกสิบเซนนี่ สิมีหัวบ่เนาะพี่น้อง <laughs> สามเดือนกับสิบมือเนาะลุงทองมาดึงใบออก <laughs> นี่ดึงใบออกอยากเบิ่งว่าเพิ่นต้นเพิ่นสิแก่บ่ลุงทองก็มาดึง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 ออกเนาะครับผม ลองเบิ่งเนาะครับผม ว่าเพิ่นสิมีหัวให้เฮาบ่ เนาะ ลุงทองก็เอาไอ้ ปุ๋ยอันนั้นเมื่อวานให้เพื่อน ครั้งหนึ่งเนาะครับแต่ด้นแล้วล่ะพี่น้อง ปุ๋ยอีหยังก็สูตรยี่สิบสองหาสิบแปดเนาะ นี่ นี่โอ้หัวเพื่อน พี่น้องเห็นบ่เนาะลุงทองก็โก้ย บ่ได้แนมเบิ่งกล่องเนาะครับผมอืม โอ้ยหัวใหญ่เด้อพี่น้องบ้านนี่ หัวคือแปดเลยแปด <laughs> โอ้ยหัวนี่พี่น้องหัว นี่ครับหัวนี่หัวใหญ่พี่น้อง <laughs> โอ้หัวใหญ่แห้งพี่น้องหัวใหญ่แห้ง โอ้ เนาะครับผม มาจากบันไดเนาะคือหัวใหญ่ <laughs> เนาะครับตัวตัวนี้บ่ใหญ่เนาะครับผมนี่ใหญ่ทำ ไอ้ กัวนิ้วมือลุงทองอยู่เนาะครับผม เนาะครับผม อืมหัวกับค่อนข้างสิ สิดกอยู่พี่น้องพูนอยู่ข้างล่างพุ่นเนาะครับผม อืมหัวซ้ำนิ้วมือเฮานี่ละ เนาะครับ อืมให้เบิ่ง เบิ่งอีกเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เออหัวตัวนี้กะ หัวนี่ก็ซ้ำขวดเอ็มร้อยแล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่นี่คือการสีดน้ำมักเด้อพี่น้อง สีดจุลินทรีย์ใส่หัวค่อนข้างสี แก่ แก่ไว้เนาะครับ คือมันสิมีแป้งพี่น้องนี่ นี่แต่ว่าหัวนี่ใหญ่แห้งพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ยใหญ่กว่าบ้านเขาเลยนี่เนาะ อ่ะ สี่หาหัวแล้วพี่น้องฟังนี่มีบ่เนาะครับต้นเพิ่นกับบ่ใหญ่ได้พี่น้องนี่ ตำปูมือลุงทองหนึ่งเนาะครับผมต้นเงาเพิ่นนะ เนาะครับผม ให้เบิ่งฟังนี่เนาะครับเนาะ ฟังนี่ที่มีบ่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะครับผม ฟังนี่บ่เห็นพี่น้องฟังนี่บ่เห็นที่มีอยู่ฝั่งเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่มีอยู่ฝั่งเดียวเนาะครับผม มีอยู่ฝั่งเดียว เนาะครับผม ต้นเพิ่นเนิงเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยออกหัวอยู่ฝั่งเดียว เนาะครับมีอยู่ห้าหกหัวพี่น้องอยู่ข้างล่างก็มี เนาะ อ่ะหัวก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องหัวพอได้อยู่ มันไก่ที่เขาสี่เดือนแล้วละเนาะครับผม ลุงทองก็ว่าสิกู้ส่วงเก็บเกี่ยวเขาแล้วพุ่นแหละพี่น้อง กู้ออกแล้วลุงทองก็สิปลูกมัน มันเดือนสิบเอ็ดต่อเนาะครับผมเพราะว่าลุงทองเคยปลูกได้ผลผลิตที่สูง นะครับคือหนึ่งงานลุงทองปลูกได้สองตันครึ่งพี่น้อง ก็เฉลี่ยแล้วก็หนึ่งไร่นี่ประมาณเจ็ดตันเนาะครับผมลุงทองปลูกด้วย ระบบอินทรีย์คือเก่าเนาะ นี่เนาะครับผม ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ถือว่าผ่านเนาะครับผม อ่ะเงาเดียวก็หูแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปก็ยาวเติบแล้วครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม นี่เนาะครับผม ภาพรวมๆสวยงามครับ